สวัสดีจ้ายายเดือนคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือความคิดฮอดคิดถึงมาอีกแล้วจ้า วันนี้คุณยายเดือนอันได้อันว่าสิต้มอันมาม่าเกาหลีพุ่นน่ะโอ้ยจะเป็นทวงข่อยแห้งเนาะข่อยตกใจเฮ้ย อันข่อยกำลังเว้าอยู่ที่มาทวงข่อย อืมอันข่อยได้ต้มมาม่าเกาหลี อันลูกซื้อมาไว้มาม่าเกาหลี อันแซ่บเผ็ดเพิ่นนะ อันข่อยก็เลยอยากลองเบิ่งซื่อๆว่าอันมันสิแซ่บเผ็ดส่ำใด นี่ล่ะจ้า อันซ้ำใหญ่ว่าติโอ้ยซ้ำใหญ่กะอัน ใหญ่ซ้ำๆมาล่ะอืม <laughs> จักสิว่าจังใด ต้มไปต้มมาอันเอาอันนั้นใส่เอาอันนี้ใส่ มันก็เลยเต็ม <laughs> นี่ล่ะเต็มเต็มหม้อ มันสิใส่ถ้วยมันบ่มีถ้วยสิใส่มันล้นก็เลยได้ใส่ซ้ำของใหญ่นี่ล่ะจ้ะมามามากินน้ำคุณยายเอ้ยจะเป็นท่วงข่อยคักข่อยตกใจ <laughs> ผู้เจ้าก็ได้เนาะมากินน้ำกัน หิวกันเราไป ข่อยละตกใจนะเว้ยมาท่วงข่อยคักโพด <laughs> เออ ข่อยยังขวัญอ่อนอยู่ จะท่วงข่อยแห้งเนื้อหารุ่นบัดนี้ข่อยขวัญอ่อนข่อยตกใจข่อยแล่นตามถ้วยอัน มาม่าข่อยบ่ได้กินซ้ำเด้ อันยายต้มใส่อันอีหยังล่ะวะติพูดน่ะ ต้มใส่อันกิมจิพะนะ อันสิแซ่บซ้ำใดบุลองซิมมันก่อน โอ้ยสิแล้วบ่น้อเนาะบัดนี้เนาะบ่ได้กินข้าวเหนียวสิแล้วบ่น้อบัดนี้เนาะ อืม อย่าได้เอาข้าวเหนียวอัดเพียงก็เด้อเด้อเป็นแนวนี่ <laughs> สิแล้วข้าวเหนียวบ่น้อเนาะเอาซิมเบิ่งก่อน อืม ฮ้อน ฮ้อนหวนๆอยู่ ก็เป็นจังซี่เนาะเนาะ อันยายแฮงบ่กินมาม่าโดนแล้ว <laughs> เห็นแตะลูกกิน อืม ยายว่ายายสิได้ไปกินข้าวกับปลาแดกบองคักๆล่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้คุณยายก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะจ้าถ้าหากว่าชอบคลิปของคุณยายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ้าคุณยายจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้คุณยายขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า